เราควรที่จะทำการฝึกไว้นะฮะว่าเราเนี่ยควรอยู่มุมไหนของเกาะนี้นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เตะได้ไกลที่สุด What
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着秦
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ภายใน Goal Kick Simulator กันนั่นเองแต่สำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเราจะไปสอนวิธีการฟาร์มเพชรนะฮะภายในเกมเกมนี้กันนะฮะในฉบับล่าสุดกันเลยนั่นเองเหตุผลหนึงเลยที่เราเนี่ยจะต้องมีเพชรเยอะๆนะครับน้องๆเพราะว่าตรงโปรนะฮะเราเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อลูกฟุตบอลได้นะฮะแต่ว่าลูกฟุตบอลเหล่านี้ครับทุกคนมันจะต้องใช้เพชรมหาศาลเลยนั่นเองนะฮะอย่างเช่นแถวแรกนะฮะก็ใช้หลักพันนะฮะแถวที่ 2 ก็ใช้หลักแสนนะครับแล้วก็แถวที่3เนี่ยผมคิดว่ามันต้องทะลุล้านแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเรามีเพชรเยอะๆนะครับน้องๆก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าเราจะต้องฟาร์มเพชรในรูปแบบไหนล่ะครับน้องๆเราถึงจะได้เพชรแบบเยอะมากๆเลยวันนี้นะครับทุกคนเรามีคำตอบแล้วนั่นเองแล้วก่อนจะไปกันครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกระดิ่งในช่องเราได้แล้วพร้อมข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอย่างแรกเลยทุกคนให้เราเนี่ยทำการจอยเข้าไปที่อีเวนต์ตัวใหม่กันนั่นเองนะฮะพอจอยมาปุ๊บนะครับวิธีการง่ายๆเลยทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยทำการวิ่งไปสุดขอบโลกกันเลยนั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยมันเป็นแต่ละด่านเลยนะครับน้องๆที่เราได้ทำการปลดล็อกไป อันนี้นะครับก็จะเป็นทะเลทรายด่านถัดไปก็จะเป็นเมืองอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่คุ้นหูคุ้นตามากๆเลยนะฮะแต่ว่าน้องๆเนี่ยจะต้องใช้ step parkour นะฮะในการกระโดดเข้าไปในแต่ละด่านแต่ละด่านก่อนนั่นเอง และอันนี้นะฮะก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะฮะว่าเราเนี่ยควรกระโดดในรูปแบบไหนนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปก่อนคนอื่นกันนั่นเอง หลักการมันง่ายมากทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยไปให้ไกลที่สุดนะฮะไกลที่สุดมากกว่าคนอื่นเลยนั่นเองนะฮะ <laughs> นี่ผมพลาดได้ไงวะเนี่ยทุกคนโอเคเอาใหม่นะให้เราทำการกระโดดมา dab ไป dab dab ไปโอเค หลังจากนั้นนะครับทุกคนก็เลยทำการกระโดดไปเรื่อยๆนะฮะจนไปถึงเกาะสุดท้ายเลยนั่นเองนะฮะโอ้โห ไอพวกตัว star เรานี่ดูเหมือนกับว่ากำลังดิ้นพลุกพล่านมากๆเลยนะว่ามัน spawn ตามเราไม่ทันเลยนั่นเองนะครับน้องๆ <laughs> มันตกลงไปแล้วทุกคนนี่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 โอเค รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็น World 2 นะฮะแล้วก็ด่านถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นด่าน Rocket แน่ๆเลยให้เราเนี่ยมาถึงเกาะสุดท้ายเลยนะครับน้องๆหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็ทำการเตะกลับไปนะฮะแค่นี้เองทุกคนหลักการมันมีอยู่แค่นี้เท่านั้นนะฮะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าอีเวนต์ตัวใหม่นะฮะไม่มีใครเข้ามาเลยนั่นเองนะฮะวิธีการแนะนำเลยทุกคนเพียงแค่เรานะฮะมาอยู่ตรงขอบๆในรูปแบบนี้นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เตะให้ไกลมากที่สุดนะฮะมากกว่า player คนอื่นกันนั่นเองแล้วอย่างที่2นะครับให้เราเนี่ยทำการเตะไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้คะแนนสกอร์มากที่สุดกันนั่นเอง นี่แหละทุกคนคือวิธีการฟาร์มนะฮะแล้วฟาร์มรอบนึงนะครับน้องๆบอกได้คำเดียวเลยว่าน้องๆสามารถได้เจ้าตัวเพชรนะฮะมากกว่า 20,000 จนถึง 30,000 เพชรกันเลยทีเดียวอุ้ยโคตรโกงผมบอกให้และอีเวนต์ตัวนี้นะครับทุกคนมันยังมาอยู่เรื่อยๆเลยนั่นเองนะฮะภายในเกมนี้นะครับสามารถทำการขับเคลื่อนนะฮะโดยใช้เจ้าตัวเพชรเนี่ยได้แบบเยอะมากๆเลยนะฮะคราวก่อนนะครับเราเนี่ยเคยใช้เพชรอย่างมหาศาลนะฮะเพื่อทำการสุ่มเจ้าตัว star ไปถูกต้องไหมฮะทุกคนวันนี้นะครับแล้วก็คลิปถัดไปนะฮะเราจะทำการสุ่มในส่วนของเจ้าตัวฟุตบอลลูกใหม่กันนั่นเองอู้น่าสนใจนะทุกคนนี่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเราได้มาอยู่ที่ประมาณ 22,000 เกมกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับอีเวนต์ตัวใหม่นะแล้วภายในอีเวนต์นี้นะครับก็มีผมอยู่แค่คนเดียวนะครับน้องๆ โคตรเครียดเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราทำการส่งเจ้าตัว star เรานะฮะไปที่ World 2 ก่อนละกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย star มันไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเราได้เลยนะครับน้องๆเวลาเนี่ยเราทำการเข้าอีเวนต์กันนั่นเองนะฮะโอเคกดตัว F ไปนะฮะแล้วก็ปล่อยให้พวกมันเนี่ยทำการเตะฟุตบอลไปนะฮะระหว่างนี้นะครับเราก็ทำการรอนะฮะระหว่างที่เรารอนะครับถ้าเกิดเราทำการจอยอยู่ในเกมนะครับเราก็สามารถทำการรับเกมได้แบบฟรีๆด้วยนั่นเองนะฮะเรียกง่ายว่าเราเนี่ยได้เด้งแบบเยอะมากๆเลยนะฮะเอ้ยมีคนแข่งกับเราว่ะเฮ้ยไอ้น้องชายเอาจริงดิเอาจริงดินี่โชว์สเต็ปปาโกไป1 EA นะคือแบบพี่นะเล่น Minecraft มาอย่างยาวนานนะครับน้องๆวิธีการกระโดดภายในพวกนี้เนี่ยถือว่า lady easy มากๆเลยนั่นเองนะฮะนี่ด่านที่2แล้วทะเลทรายทุกคนโอเคเราจะทำการไปแบบรวดเร็วมากๆเลยนะฮะทุกคนแล้วก็ด่านเมืองฮะทุกคนโอ้โห easy อะครับทุกคนบางคนสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่กระโดดไปตรงนี้นะฮะเรากระโดดไปไม่ได้นะทุกคนมันเหมือนกับว่ามันจะมี barrier กันเราอยู่นั่นเองนะครับเราต้องขึ้นมาบนสุดเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นด่านน้ำนะฮะก็ทำการกระโดดไปแล้วก็ dab ไป dab ไป dab ไปนะฮะ easy จัดนะครับทุกคนแล้วตอนนี้นะฮะเราก็มาที่อวกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะด้านหน้าเรานะครับก็จะเป็น World 2 นะฮะแค่นั้นเองทุกคนวิธีการกระโดดนะฮะผมคิดว่านะถ้าเกิดใครเนี่ยที่เข้าเล่นอีเวนต์นี้บ่อยๆนะฮะการกระโดดถือว่าเป็นที่ easy มากๆเลยสำหรับตัวน้องๆกันนั่นเองนะฮะแล้วก็ลุยขึ้นมานะฮะแล้วก็วิ่งไปในรูปแบบนี้เป็นไงทุกคนแค่นี้เองนะฮะเราก็สามารถที่จะชนะคนอื่นได้แล้วนะฮะแต่กรณีที่บางครั้งนะฮะเวลาเรามาเล่นเนี่ยมันอาจจะมีคนนะฮะที่เข้ามากระโดดเหมือนกับเรานะฮะและเขาเนี่ยอาจจะไปถึงจุดที่ไกลมากกว่าเราเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเราควรที่จะทำการฝึกไว้นะฮะว่าเราเนี่ยควรอยู่มุมไหนของเกาะนี้นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เตะได้ไกลที่สุด What มันเตะไปไหนวะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บโอเคด้วยความที่ว่าตอนนี้ทุกคนมันไม่มีใครเข้ามานะฮะเหมือนกับว่ามีแค่คนเดียวใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับเราก็สามารถทำการอยู่ได้แบบสบายๆนะแต่เกิดสมมุติว่ามีใครเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องไปอยู่ตรงขอบอะไรประมาณนี้เลยนั่นเองนะเรียกง่ายว่าเราเนี่ยต้องมี trick เล็กๆน้อยๆนะฮะทุกคนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ชนะ player คนอื่นกันนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โห มี auto click มันก็ดีในรูปแบบนี้นะฮะไม่มีความจำเป็นที่ต้องมานั่งคลิกให้มันเสียเวลาเปล่าเลยนั่นเองนะครับน้องๆเพียงแค่เราเนี่ยทำการเปิด auto click ไปนะฮะระหว่างรอนะฮะก็ทำการรับเจ้าตัว free gift ไปนะฮะโอ้โห ได้เกมอีกแล้วทุกคนให้ตายเถอะเกมนี้นี่ถือว่าแจกเกมกันแบบรัวๆมากๆเลยนะฮะ2.8 ล้านแล้วว่าทุกคน แล้วตอนนี้มันก็ ending ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการปิดตัว auto นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันทุกคนว่ารอบนี้ได้โอ้โห รอบนี้ตั้ง 23,000 เกมเลยทุกคน แล้วภายในอีเวนต์ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 2 คนนะฮะมีไอตัวแรกนะฮะที่เราเจอไปนะฮะแล้วก็เรานั่นเองนะฮะซึ่งเราเนี่ยเตะได้ไกลที่สุดนะฮะมากกว่าไอตัวที่ 2 กันนั่นเองนะครับและนี่แหละทุกคนวิธีการรับเกมนะฮะที่แบบ easy easy นะครับผมอยากจะบอกให้นะฮะตรงนี้ก็ easy ด้วยเช่นกันนะครับจริงๆแล้วทุกคนมันจะมีอีกจุดหนึ่งด้วยนะฮะซึ่งตรงจุดนี้ผมจะเรียกมันว่า YouTuber Pack กันนั่นเอง ตรงจุด YouTuber Pack นี้นะฮะทุกคนมันจะมี scoreboard นะครับและทำให้เราเนี่ยสามารถทำการซื้อนะฮะในส่วนเจ้าตัว YouTuber ได้นะฮะแต่ว่าการที่เราซื้อ YouTuber ได้นะฮะผมคิดว่านะทุกคนมันอาจจะไม่ถึงเวลามากถึงตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับระหว่างนี้นะฮะเราก็มาทำการฟาร์มเพชรนะฮะให้แบบสบายๆไปก่อนละกันนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองสู้รองใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถคุยถึงช่องเราได้แล้วรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งทุกคนที่ผมลืมบอกทุกคนไปนะฮะ speed ของเราตอนนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณเวล 58 กันนั่นเองนะครับก็วันนี้นะทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ
Coming up, out of my mind, all my time ain't enough.
บ๊ายบา ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip betray out like I'm young, cause I am, and the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.